ดูเ,เลยเนาะโอ้โหทางเข้าเมืองได้นน่เอ้าเอ้าบาดนี่เสร็จจะไปใดหรอเปล่าเออโอ้อะไรวะเนี่ยลอยมาัดตีเอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอ้าเมื่อสุขุสุขุนในเทือนีนะคมก็ออกตังตางเทนอีกเนาะสิไปเมืองกะลึม มาเบิ้งวิถีชีวิตเขตสซนบทเขตเมืองกระลืมบางทีจะได้เขาป่าเขาดงนำพละนำชาวบ้านเขากว่ากันไปแต่ว่าตัวนี้พี่นองอะจะเป็นเมืองเก่าของเมืองกระลืมได้เนาะและบอนี้จะเป็นรถจกของอเขาเจ้ามาประจามีบักเด้อยู่นี่เด้แลวกนาน้ำนี่มันท่วมตลอดนะแลวก็สัญจรไปมายาก แล้วก็น,นี่คือคือเขาเห็นข้างหน้านี่จะเป็นเฮือนเก่าแก่จะเป็นเฮือนที่ว่าเขาทิมแล้วจะเป็นบ้านบ้านห่างกับว่าไดเนาะเฮือนห่างหรือว่าเมืองกระลืมเกา่าบ่อนี่เขาง่ายไปเมื่ออพยยุกไปเมื่อตะกี้มันเป็นเฮือเออเป็นเมืองได้เนาะแล้วก็เลยสิเขาปป้าซูเพุ่นแหละเข้าไปเมืองเมืองกระลืมใหม่กับเมือนี่ก็น่าจะสีนอนนอนเมืองเนาะเออสีนอนอยู่เมืองเพุ่นแหละ คือศีบ,อบอ่อหอดเนาะบ่อหอดอ่าเขตโซนบดเถ้อแล้วก็สีมี่ฮานขาเขาอยู่นี่เนาะมีฮานที่หนึ่งอยู่นี่แล้วก็ที่สองอยู่นี่ที่ยังอยู่ประจำบักนะ,นะเขามาพักเซาที่นี่เลยกาเขาสมัติขามไปได้โดยบักของเขาอยู่นี่นะอืมแต่ก็จะตัวนี้ยุลุมนี่ก็จะเป็นน้ำเสียกองในทุกคนโอ้แต่เกานี่มันเป็นเมืองใหญ่เลย เมืองก็ลืมแต่ว่าเขาย้ายเขาอพยพไปเบิดเนาแะแป็นเขาไปตั้งทิ้นฐานพูนแต่นี่กัไปเมืองไม่กัไกลเตบิบเลยเออเอาเอาเอาอ้หูนามหญ่เลยถ้าบม่หิบักถืข้ามมาได้เด้ยังบ่ได้มีครัวบ่มีออีหยังเถืออะไ้เออ ี่นอ้องโอ้โธ่้องด้ใส่บักนะเออทุอันนี้เป็นเมืองเก่าแก่ทีละเขาเคยอยู่ทียังม,มีหูพางทรงเหอนของเขาอยู่เนาะแต่ว่าเก่าเบิดแล้ะเขาบม่มีคนอยู่เขาถิมนหมดแหละหกเบิ้วพไปน้องเออขาหายไปหมดเลย อ๋อห่มดีเนาะบอลนี่ตัวนี้พี่น้องห่มดีขนาดนี่เขาชีอ,อยู่เรียบแคมแคมเซเซกองนี่ไลยเนาะน้ำเซกองนี่อ่าก็น่าจะเขาใหญ่นี่เขากรบืฮหูได้สเสห์เนี่ยเขาคือว่าใหญ่บิดเบืองน่าจะเป็น,ปนไปได้ว่าน้ำท่วมเนาะแต่เก่านี่น้ำท่วม เมื่อแต่เก่าตัวนี้ก็นำท่วมหนักแล้วก็เลยอุปสรรคให้อ่าชาวบ้านต้องต้องได้อพยพย้ายบดเนาะหรือว่าเบิดเมืองนี่นะอันนี้ก็จะเป็นเก่าหมดนะเสียกอย่างเนาะตอนนี้เป็นเมืองเกา่ายังแต่เห็นเห็นปูนเห็นซีเมนต์เนาะ อยู่ตามแคมเซ่เซ่นี่ก็ใหญ่เลยเออ,อ,อนี่โทษโทเมืองเก่าที่เขาทิมไว้เขาม a n งเขาทุบมดเขาเอาตัวใดตัวมันสำคัญเก็เอาเมืองมดเนาะโอ้การคืนนี้คือสีหลอนตายเลยอันนี้กลางเว้น โอ้บหอันนี้มันห้องการบ่กเรือมันเป็นอีอยังจะเป็นตึกใหญ่เติบเขาทุกมาหมดไปหอดพุ่นเรือห้องงานบ่อกบุหูเนาะเนี่ยมันมีลายห้องกล้าเข้าไปได้มีงูมีอีอยังกับบุจักเนาะมีแต่เบิ่งผ่านๆไปอ๋อ ไถจิ้งนี่หอดทั้งๆได้พี่น้องเออลังคายังตัวเก่าๆแบบมีหอดเทิงผุกนกะอ่าบ่ได้เลาะให้ทุกคนหับซมเพราะว่าเฮากับฝ่าวไปเมืองใหม่อย่างฝนตกนะอ่นะก็เลยเอาผ่านๆนี่ไปก่อนก่อนชีหอดอ่าเขตสซนบดผุนไงก่อนชีหอดเมืองเหมือนทึกตอนเดินทางนี่แนะ่จากน้อยเนาะเออ ทำ่า,หาใหญ่ก็คือว่าเรนเรนนามมันท่วมแหงนามใหญออ่ต้องได้ใช้บักนี่เอาประมาณนี้ได้ทุกคนอันนี้จะเป็นคนที่เจ้าของบักนี่เขาไปจำที่นี่ทำมามีบักนี่ก็ขามไปมาบ่ได รถรถจักรรถยนต์นี่ยังไงนี่นี่แหละทาบักทาบักพี่นนองโอ้พนกำลังทาเฮาอยู่เฮ้อสียงวไว้ฝ่าว

ถ้าว่าน้าม,มันบวบท่วมเตัวหยามแรงยามบกบกนะไปทางลุ่มปุ่นได้อยู่หลุดจักนะเออน้องปุ่นน่ะมีมีมจะพานน,น้อยเนาะท่งนึงหลังจากนั้นก็นไปเหาใต้ไปได้เน้อบปุ่นแต่ว่าอันนี้หนามมันใหญ่หนามมัน,มนท่วมหมดนแหละพี่เนอะประมาณนี้แหละนี่ขึ้นบักแล้วขึ้นสิไปแล้วฟ้าวฟ้า,ฟา โอ้นี่มคนเสิใส่บักนี่ได้ได้จะรถจักเนาะชาวารถใหญ่พุ่นเลยบักใหญ่พุ่นเลยเอออ้าอ่าอ่านี่แหละคูอเป็นเจ้าของโอ้ยมาบุทันนี่ก่ได้เลยติจักรนี่ จากหน่อยเขาไปว่ได้เเพราะว่าเขาจะปอยเคลื่อวมาซะเอ้าเอ้าแบานี้เ <c oughs> สร็จจะไปได้หรือเปล่า <c oughs> น่ามันไหลแหงไหที่น,น,อ,นอ,อ๋ออย่ามอิอยู่โอน เขาย่ามตลอดบอกเลยว่าเป็นๆเลยย่ามตลอดเออมีแต่ของเฮาบอเจาะของเนี่ยเออโออะไรวะเนี่ยน้อยมาลัดเลยเสียวจริงเสียวแล้วทุกคนหนามันใหญ่มากนี่เรามันมันไม่เป็นไรนะแต่ว่าหลุดจากนี้ โอ้เดน,นใหญ่ว่าเขียวเชียวทำนึ่งนี่เขาได้หอ่อเก้าพันเก้าพันคนเก้า,กาบอกโอ้โอนห้อทำนึ่งนี่ถือว่าสองมืนขีดสาวพันขีดบกบค่เอออันนี้น้องสาววะ โอ้แรงชาวกบกบตักตลอดมานน้่งแล้วมันน่มือมันสัไปนะบดมือันสียางตอนทีก็มือหนึงประมาณจะคันบรถลุูคือมมันมาได้บ่อสิบคันต่ำสุดห้าสิบห้าสุดเน่ะโอ้มือหนึ่งก็ประมาณ50าสิบขันคันละชาวพันก็พอพอได้นี่ทางเครื่องอีกก็มี และบักใหญ่นี่คอมเมนต์ของเห,หรบอก็ของเวียดทองเรียกโอ้แต่รถใหญ่เพิ่ลยนเนาะเอาแร่บานเลยถึงแล้วโอ้ยตกใจเมื่อกี้หมดหมดติดติด,ตดอยู่คมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายวะนี่เอาเอาเอาวอเตอก์ล็อยนึงพอได้หัวแน่จนัหน้อยท,ทางทางเทิงก็มีอีก และก้อนสีหอดกระลืมได้่าเท่าแต่เก้ามันเป็นเมืองเนาะอยู่พุน่นเนาะโอ้แต่เก้ามันเป็นเมืองเขาใหญ่หมดถ้า,า,าโบโใหญ่คือทุกคนเห็นนี่และน,น้ำเนี่มันไหลแห้งไดโอ้ยมันสิท่วมหอดเมืองหมดแหละถ้าบราณคายทับโบราณคายก็ตายหมดซุกเรียวยาวๆไดถ้าบโบราณคก็ตายหมุดเลยตรงพากันใหญ่นี้แหละทุกคนน้ำม,มันไหลแห้งนี่ อ้าวบานเลยไปจักเหรออันนี้ก็สีเมืองเมืองก็ลืมได้เนาะเอาเนาะแม่โอ้บ้านใดได้หรอเก่งคุยอะไรจักตัวเมืองโอ้ตัวเมืองเลยเก่งคุยหงอยสิไปนอนเฮือนได้ยังไปไดบ่บังสิปีนูคนคางคาแล้วคาแล้วคาแล้วเอ้ยต้องมีผู้สอยไะก้อย ไปพิชีิวิตเปลี่ยนแล้วหมอเหยวเอ้าป้ายปไปเออเอาเอ้าเอานี่นี่มาบ้านี้ทางนั้นนะ ชุกแน่แล้วสองคนกอทางเข้าเมืองได้นี่สบายนี่ <S <S โอ้สิไปสิกองวะโอ้สิไปสิกองทุนเคือว่าบักเฮาบกขาดตลอดเลยขับรถนี่เที่ยวเอาตลอดนี้าบ่มีบักก็ข้าม่ได้ บักตัวนี้พันศิบุคามได้นอกจากกันรถยนต์หรือว่ารถใหญ่รถกระบะอยังาทางนี้พันกระสิประจำอยู่นี่อยู่นี่เนาะเมื่อกี้น้องพันกระใส่เชือดซิวซีบเนาะเชือตัวนี้ห้ปลอดภัยนะทุกคนถ้าบโบไซกับยานไ้น้ำม,มันไหลแหง้งและเด็กน้อยนะเออ <c oughs> Ô, oh, cứ cọc nháy thế <laughs> Cọp hơn một cái nháy vì không Khiệt à, uh, cả lưng đằng chân thì sẽ để hên cọc nháy đấy Ai bà nhỉ Vào like cả khuyên đây Khuyên mau say lại คือเขาปลาเขาดงได้ทุคทกคนคนจะขามไรหรือไม่โอ<ฮ>้โ<ฮ>เลิกเลยหาอเออ<ฮ>นี่เพียงนี้นะทุกคน,นห้ามเอาบ่อเลยวาติดไปเลย ô oh, nhủ ao ờ. lèo vấp bà này ừ, bà này bên đấy thì ngàn hả thằng này nó lùm này nó ừ. ừ. cũng ăn nề được con này thì lùi lơi bó nhủ áo, lốt tay ยู่เอาย่เอานี่แหละอุปสรรคปัญหาอือสิไปได้บ่ทุกคนเอ้ยแต่นี่ไปเมืองยังไกลนะสิไปแขวงบ่แม่โอ้เมื่อปัก2พุ่นน่ะเพิ่นยังไก่เติบอีกไงเฮาว่าเฮาไก่เพิ่นยังแห้งไกลสิเมื่อกะลึมไปเฮ็ดเวียกบ่อยู่สิก็เอ้ยปัก2

สหาวิธีขามรถก่อนทุกคนสีาวิธีบรรแลุดยเลยเนาะโอ้โหเยอะเลยแล่บานเอาวอาเอาว้าวววเ้ยออาวบบนี้กบเป็นลูกนะ chuột nhọt lấy nó lột nín nó Wow, một đạp lên ôi <laughs> oh, chuột nhọt lấy chú khôn lột khâu này vâng lột thêm ngàn bộ khâu này nhăng gian vô xong chay vô một xíu lui lưu bù lui này cà mày và ngay anh nôm thằng ca rồi <laughs> phải nó phải đấy ờ, à, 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 bà này คือว่าทีมงานเท่ากับไปอย่างปลอดภัยทุกคนโอ้น้ำนี่หลนเนาะเออฝนตกเทือนน่งสองเทือ่อนี่โอ้ยขึ้นเลยน้ำนี่เป็นะยานเป็นะยานแต่ว,ว่ารถอ,อ่าของพี่น้องนี่บิง่งโอ้หัวเทียนเปียกเนาะอ,อ๋อโธว่าได้ยินข่าวว่าจัง่อยเขาสิ้ล่อยเขื่อนอีกเคืออเค่อนเซกองโอ้แต่าหลาทุกคน โอ้โหนี่คือว่าโอเคแล้วพงเฮาเอาเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างหลากหลายก่อนจะไปฮอตเขตสุนบทเภาก็เลาะมาตามทางเขตเมืองกะลึมเก่าหน่อยนึงนะเออก่อนจะฮอกตกะลึมใหม่เขาขึ้นว่าเมื่อน,นี้กับชีนอนพักพรอเขตกะลึมใหม่มเก็อุปสรรคในการเดินทางคือทุกคนเห็นแหละเส้นทางก็ยากแน่คนมันหากระเซาตกไลยเออ แ้วก้อบบนบัก,กบอ่าไอ้ยังก็บักกึดดับดับแน่ติดติดแน่โอหเซียวมากความเสียงต่อทีมงานเราเอ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดติดตามค,คลิปผมเขาโก็โดเดอ้อบายบายหักแพงทุกคนเดอ้อหักแพงผู้ทีสมเดอ้อ